สื่อรักรัตติกาล ขอโทษนะ พี่ขอโทษ พี่จะไม่โกหกหนูอีกแล้ว ค่ะ หนูยกโทษให้ แต่ เรื่องที่หนูหนีเที่ยว โดยไม่บอกพี่สักคำ พี่ไม่ยอม ขี้โกงอ่ะ เปล่าเลย เด็กดื้อต้องทำโทษ อุ๊ย โดยไม่รอให้ตั้งหลัก รัตติกาลที่รวบร่างของคนรักไว้ในอ้อมแขนก็เร่งก้าวไปหาประตูหลังบ้านสบตาเด็กน้อยที่ขบริมฝีปากอมยิ้มกลุ้มกลิ่มผลของการโกหกในครั้งนี้คือการให้อภัยเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุจำเป็นที่ไม่อาจเลี่ยงหลบจนนำพาไปให้พบกับความทุกข์ทรมานที่รัตติการรู้ซึ้งแล้วว่าหยกน้อยจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอ คราวหน้าคราวหลังจะกระโดดขึ้นรถสปอร์ตหรือซ้อนท้ายใครที่ไม่ใช่พี่ หนูต้องบอกพี่ก่อนทุกครั้ง เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เดรสสั้นคอเว้าลึกขนาดนี้ก็ห้ามใส่ห้ามแต่งตัวล่อเสือล่อตะเข้เหมือนยายแพตตี้ ได้ยินนะค่ะ ได้ยินชัดแจ๋วเลย ปรารถนาจันทรา กินไอติมกันไหมน่าอร่อย ฮะ จะกินอีกแล้วเหรอคะ ก็มันน่าอร่อย ทั้งที่ถามออกไปตามความรู้สึกแต่ทันทีที่เห็นแววตาอ่อนๆและคิ้วเข้มขมวดมุ่นจันทราก็หลุดขำที่พี่ฉัตรทำหน้าเหมือนเด็กน้อยร้องจะกินขนมคนอะไรวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องกิน หนูไม่หิวเหรอคะ ค่ะ เราเพิ่งจะกินก่อนเข้าโรงหนังนี่คะ ตั้งเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะ <laughs> ค่ะ โอเค ไม่กินก็ได้ อ้าวพี่ฉัตรคะ พี่ หน้าตีจริงที่จู่ๆสาวหล่อหน้ามุ้ยก็หันหลังเดินหนีกระนั้นจันทราก็ทันได้เห็นแววตาที่ปลายมองภาพตัวอย่างไอศครีมที่แปะติดอยู่กับผนังกระจกซึ่งบางเมนูก็เจตนาแต่งเติมสีสันให้น่ารับประทาน ก็ได้ค่ะแต่พี่ฉัตรต้องช่วยหนูกินนะคะหนูยังอิ่มอยู่เลย ไม่เป็นไรวันหลังก็ได้ <laughs> แล้วถ้าวันหลังไม่มีที่น่ากินแบบนี้ล่ะคะ ไม่เสียดายหรอ จากที่เร่งก้าวมายืนเคียงข้าง จันทราก็แซงหน้าไปเดินถอยหลัง เพื่อส่องดูสีหน้าบูดบึ้งของเจ้านายทว่าสาวหล่อขี้งอนที่ช่วยเธอถือถังป๊อปคอร์นและแก้วน้ำก็ไม่ยอมหยุดฟัง ริมฝีปากชมพูอ่อนคว่ำเหมือนเด็กน้อยที่ไม่สบอารมณ์ เพราะถูกขัดใจ โอ้โหไม่งอนนะคะปะพี่ฉัตรชอบกินรสอะไรคะ เดี๋ยวหนูสั่งให้ค่ะ รู้ได้ไงว่าร้านนี้อร่อยหืม นางร้ายหมายรัก พอก่อนนะ พี่จะทนไม่ไหวเอา แล้วพี่วีจะทนทำไมล่ะคะ ที่ต้องทน เพราะ ไม่ทันได้แจกแจง นิ้วเรียวที่ลูบไล้จากสีข้างก็ไล่ไปหาหน้าท้อง เพราะหนูเมา เปล่านะ หนูไม่ได้เมา หนู อย่าดื้อสิคะ ห้ามยากห้ามเย็น และเป็นการสะกดกลั้นที่กวีนาจำต้องเบี่ยงหลบสัมผัสลึกซึ้ง แย่แน่ ถ้าปล่อยให้เลยเถิดไปไกล หนูเปล่า หนูคิดถึง สัมผัสจากอุ้งมือนิ่มและนิ้วเรียวมันก็ดีอยู่หรอก แต่ ไม่ไหว ไม่เอาแล้ว แต่เด็กน้อยยังเดียงสาเกินไป โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ควรจะหยอกล้อกับจุดอ่อนไหวของทอมสายรับ 100% มันเป็นเช่นนั้นที่ไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ๊ย พี่วี อยากดื้อเองทำไม ฉะนั้นก็อยู่นิ่งๆ สิ้นเสียงสั่ง แววตาของร่างที่ถูกจับพลิกให้นอนราบบนพื้นก็ไหววูบ นางร้ายใจกล้าจ้องมองอย่างตื่นตระหนก แต่ก็ไม่ได้ดิ้นรนขัดขืน ใช่ ฝืนความต้องการไปก็รังแต่จะอัดอั้นกันทั้งสองฝ่าย นิ่งๆเลยเหรอคะ กระดิกไม่ได้เลยเหรอ มันน่านัก ยังจะกล้าต่อปากต่อคำ เมื่อเจอความท้าทาย กวีนาที่ตอบเพียงเสียงในลำคอก็เริ่มสานต่อให้คนเมาสะดุ้งผวา ทว่าแค่ไหนจึงจะอิ่มเอม เธอเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ทั้งรสจูบและกลิ่นของร่างที่รองรับแรงปรารถนา เด็กน้อยในสายตาของคนนำทางสนองตอบอย่างว่าง่าย และเรียนรู้ไวมาก ยิ่งหนูรุ้งจูบตอบแล้วเบียดกายแนบชิด กวีนาที่ปลือตามองยิ่งไม่อาจสะกดกลั้น เธอตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ รักมากเหลือเกิน รุ้ง แน่ใจนะ กระนั้นก็ต้องยับยั้งความต้องการชั่วขณะทั้งที่มือไม้ก็รวบชายเดรสขึ้นมาไว้ตรงเอวคอดผิวเนียนสวยของน้องรุ้งเชิญชวนให้อยากจับจองเป็นเจ้าของในทุกอนู ค่ะ รุ้งรักพี่วี โธ่จะด่วนพูดทำไม แบบนี้แล้วใครจะทนไหว กุมภาพันธ์ Last Valentine เมื่อกี้พี่เรียกป้อนว่าอะไรนะ ไม่ชัดเลย คนกระซิบอ้อนใช้จมูกคลอเคลียแก้มเนียนละเรื่อยไปหาปลายจมูกของอีกฝ่ายขยับปรับองศาให้ได้จุมพิษปลอบประโลมริมฝีปากของพี่จอยนุ่มนิ่มไม่เคยเปลี่ยนกลิ่นแก้มเนียนหอมละมุนชวนหลงไหลให้ปลือตามองเจ้าของหัวใจที่แวะมาหา ไหน พูดให้ฟังอีกทีได้ไหม แฟนป้อนเป็นแฟนพี่พอใจหรือยัง รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของคนรอแม้ไม่เคยได้ยินคำว่ารักแบบชัดถ้อยชัดคำแต่ก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมแฟนที่แปลว่าห้ามนอกใจและเข้าใกล้หญิงอื่น ชัดไหม <laughs> ชัดแจ๋ว ฉะนั้นโอ้ป้อน ไม่ทันได้ปฏิเสธหรือขัดขืนฝืนแรงร่างของพี่จอยที่ถูกอุ้มพามาหาเตียงนอนก็ถดถอยหนีหากแต่ปริญญารู้วิธีที่จะทำให้ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยไออุ่นเธอจะขจัดความขุ่นข้องหมองใจทิ้งไปให้หมด อุ๊ยป้อน พรุ่งนี้มีงานเช้าไม่ใช่หรอ ค่ะ ขอชาร์จพลังหน่อยนะ พี่มารับกลับบ้านไม่ได้จะมา นอน ริบบิ้นเบอร์ 9แค่นี้ นี่งอแล้วเหรอคะ ไม่ทันได้เปิดประตูคนที่ถูกรั้งด้วยเสียงประชดเหน็บก็ไม่รู้ว่าควรจะเนรเทศตัวเองไปอยู่ตรงไหนหัวใจมันเต้นแผ่วลงทุกทีทั้งที่ก็สงบปากสงบคำไม่เถียงค้านให้เรื่องบานปลายทำไมนะทำไมต้องยอมพี่นัทอ่ะผู้ชายพวกนั้นก็แค่มองแต่แฟนคลับพี่นัททั้งควงทั้งกอดแบบนี้จะไม่ให้รินห่วงยังไงไหวจูบได้คงจูบไปแล้วมั้ง เกินไป พี่ไม่ได้กอดเขาซะหน่อย ณัฐนันแย้งเสียงเอื่อยถ้ารินไม่ไว้ใจพี่จะมองมุมไหนพี่ก็ผิด รินไม่ได้พูดสักคำว่าพี่นัทผิดแค่บอกว่าหวง คนมันหวงแล้วทำอะไรไม่ได้ทรมานนะ ยิ่งพูดก็ยิ่งเสียงดัง ยืนให้สาวกอดอยู่ได้ใจร้าย เฮ้ยพี่ก็บอกอยู่นี่ว่าไม่ได้กอดทำไมเข้าใจอะไรยากจังดาริน ใครก่อน ณัฐนันหันกลับไปถามคนที่ยืนกำมือแน่นริมฝีปากเบ้เข้าเบ้ออกสะกดกลั้นราวกับเด็กน้อยร้องจะเอาของเล่นดวงตาคู่สวยมีน้ำใสเอ่อล้นและหยดแหมะทันทีที่สะอื้นหักจากที่ตั้งใจจะคุยด้วยเหตุผลณัฐนันก็ทนไม่ได้ พี่ไม่ได้กอดแล้วก็ไม่มีใครมากอดพี่ได้นอกจากริน แค่โอบเอวพี่ก็ขยับหนี แต่ที่ต้องยืนใกล้ๆเพราะเซลฟี่พี่พยายามเรียกไม่ให้รินไปหรือช่วยพาพี่ออกมาจากตรงนั้นแต่รินก็ไม่ฟัง หมายความว่ารินผิดสาวน้อยปาดน้ำตาทิ้ง ไม่ พี่ผิดที่ยอมขึ้นเวที ทั้งที่โคนันก็ไม่เคยมีความหมายอะไรพลอยขวัญจิวเวลรี่อยู่ได้ด้วยคุณภาพของเพชรโดยไม่ต้องขายตัวเรือนด้วยซ้ำ งานออกแบบก็แค่ข้ออ้างทางการตลาด ไม่จริงค่ะลูกค้าเข้ามาที่ร้านเพราะงานของคุณโคนันบางคนอยากได้แหวนไปขอสาวแต่งงานอยากได้กำไลหรือว่าสร้อยสวยๆไปให้ผู้ใหญ่ในวันสำคัญน้อยมากที่จะอยากได้แค่เพชรไปขึ้นตัวเรือน พนักงานสาวก้าวเข้ามาหาอย่างเอาเรื่อง แหม แตะต้องไม่ได้เลยนะคุณโคนันผู้แสนดี พี่นัทไม่รู้อะไรก็เงียบไปเลยเผลอแป๊บเดียวเด็กน้อยที่ขยับมายืนทำคอตั้งหน้าเชิดก็เบ้ปากใส่ในตากลมโตยังมีน้ำใสคลอหน่วยส่วนณัฐนันก็ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดอย่างน้อยเธอก็ได้รู้ว่าน้องรินหึงหวงและพร้อมที่จะปกป้องคุณโคนัน ทำไมพี่จะไม่รู้ คนหลายใจ ฮะ ชอบมันมากขนาดนั้นเลย ใครคะ สาวน้อยทำหน้าตาตื่นไอ้โคนันทำไมยังไม่เลิกพูดถึงมัน สรุปว่ารินจะคบกับพี่หรือคบกับมัน เดี๋ยวก่อนค่ะพี่นัทโอ้ยดารินสะดุ้งผวาที่ถูกรวบเอวคอดมากอดประคองและไม่อาจละจากเจ้าของร่างที่สูงกว่าจู่ๆพี่นัทก็จริงจังขึงขังไม่ยอมปล่อยให้ถอยหนีเห็นทีจะไปไม่รอดที่เผลอสะกิดให้ไอ้เสือหงุดหงิด ตอบ จะให้ตอบอะไรคะก็ริน ปกป้องมันจังที่กับพี่ไม่เห็นสู้ยิบตาแบบนี้บ้างโอ๊ยอะไรเนี่ยหยุดเลยนะ เผลอแป๊บเดียวดารินก็ถูกรวบตัวให้ลอยหวือในอ้อมแขน ร่างสูงพาเธอตรงไปหาประตูห้องนอนที่เปิดกว้างระบายอากาศพลาดมาหันที่ไม่ควรเปิดมันทิ้งไว้หึงมันแล้วเหวี่ยงมาลงกับพี่ มันไม่แฟร์คนบ้าคิดอะไร ไหนว่าแผลยังไม่หายเดี๋ยวก็ได้เรื่องอีก ดารินที่เริ่มกลัวใจสาวหล่อเหลียวมองผิวเตียงเบื้องหลังซึ่งถ้าพี่พลกลับมาเห็นเข้าอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ พี่นัทปล่อยรินเถอะค่ะไม่ ตอบพี่มาก่อนชอบมันหรือว่าชอบพี่ บ้าบอพี่นัทจะพานใหญ่โตไปไหนเนี่ย อุ่นไอรัก Coffee Love ถ้าพี่ได้อ่านไดอารี่ คงจะรู้จักมันใช่ไหม รู้ตัวอีกทีน้องเฟิร์นก็กำลังพันผ้าไหมพรมสีแดงสลับขาวรอบต้นคอให้อย่างสื่อความหมายพีรดาที่ใจเต้นทำได้แค่ก้มมอง เฟิร์นให้พี่พีนะ เอาไว้แก้หนาว โธ่พ่อคุณพ่อทูลหัวนี่มันของคุณแม่ไม่ใช่หรือเอามาให้พี่ทำไมหรือว่ามันคือคำตอบใช่ไหมขอถามให้มั่นใจหน่อยเถอะ พี่กับเฟิร์น เราคบกันแล้วเนาะ ฝัน อ้าว เรื่องปากแข็งเป็นที่หนึ่งขี้อายก็ใช่ว่าจะแพ้ใครแบบนี้แล้วจะไม่ให้เธออยากแกล้ง <laughs> แก้หนาวได้อย่างเดียวหรอคะแก้อย่างอื่นด้วยมะน่าจะอุ่นขึ้นเยอะเลยแค่ได้ยินคำทะลึ่งตึงตังสีแก้มของคนขี้อายก็แดงเรื่อทั้งที่เป็นฝ่ายออกแรงแบกขึ้นบ่ามาส่งถึงเตียงนอนซึ่งก็คงจะตั้งใจกักขังไม่ให้หลบลี้หนีไปไหนตามที่เอ่ยขอ ได้ไหมจ๋าเฟิร์นจ๋า พีรดาชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ๆเมื่ออีกฝ่ายทำไม่รู้ไม่ชี้ น่านะ หนาวเนื้อห่มเนื้อเนอะเนาะ ก็แล้วแต่ ว้ายจริงดิเห็นไม่รวบเลยนะโอ้ยพี่ เมจิกฟลายหัวใจต้องกล นี่อย่าบอกนะว่าชวนมาเพราะอยากเล่นเบสบอลแอนนาถามแต่อีกฝ่ายไม่ตอบเฮ้ยป่านนี้มนคงเป็นห่วงแย่แล้วแคท คำหลังเธอลองทำเสียงอ้อน เงียบก่อน สั่งสั่งสั่ง ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมต้องเชื่อแอนนาที่ถอนใจชักสีหน้าเบ้ปากไปหนึ่งตลบและจบที่ลุกเดินมาหาการนั่งมองจากใต้เงาไม้ห่างราว 3-4 วาทำให้เธอต้องเสียงดังจนถูกดุ โอ้แต่ มันเล่นยังไง ได้ผลแอนนาที่ขยับมาชวนคุยลองทำใจดีสู้เสืออย่างน้อยเธอก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันไม่ได้มองข้ามความหวังดีของใคร ก็คนไทยเขาไม่เล่นกันนี่คะ เธออ้างเหตุผลที่เห็นแววตาคู่สวยหรี่มอง มุมเงียบงันของแมวเจ้าเล่ห์ดูเคร่งขรึมใช่น้อย เราไม่ได้เอามันมาเล่น หรอ ก็เห็นอยู่ว่า ไม่ อู้ แอนนาสะดุ้งเพราะถูกดีดหลังมือให้ปล่อยไม้เบสบอล เจ็บนะดุจริง นะสอนหน่อย ฉันเคยเห็นในหนังแวมไพร์เขาต้องเล่นกันเป็นทีม ไม้แข็งไม่ได้ผลก็ต้องใช้ไม้อ่อน แอนนาลองใส่ลูกอ้อนในน้ำเสียงและแววตาหยอกล้อ นะคะนะเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง ฉันเห็นคุณนั่งโยนบอลนี่เป็นชั่วโมง รากงอกแล้วมั้ง คำหลังแอนนาประชด แล้วกดสายตามองไม้เบสบอล ลองค่อยๆจับมันขึ้นมาส่องดูอีกครั้ง โหย หนักเหมือนกันนะเนี่ย แน่ใจว่าอยากเล่น เธอตอบและแถมรอยยิ้มหวานๆไปหนึ่งที ซึ่งก็โชคดีที่อีกฝ่ายยอมให้ช่วยคลายปมตรงหัวคิ้ว ถ้างั้นลองโยนลูกให้ตรง ความเร็วจะมีผลต่อการทำแต้ม แล้วก็ แค่นี้ก่อน ถ้าชอบจะสอนเทคนิคให้อีกที พูดจบร่างสูงที่ลุกยืนก็รวบไม้ไปถือไว้ วางลูกบอลสีขาวลงในอุ้งมือของแอนนา โดยไม่รู้เลยว่าท่าทางเคร่งเครียดและครุ่นคิด สร้างแรงสะเทือนตรงอกซ้ายของคนห่วง ใช่ แอนนารู้ดีว่าความกังวลนี้มีต้นสายปลายเหตุ จะขว้างเลยนะ เธอบอกเมื่อเห็นอีกฝ่ายที่ก้าวห่างออกไป แล้วหันกลับมามอง ผมเปียยาวจนละสะโพกไม่ช่วยให้แววตาคู่คมดูอ่อนโยน ตรงกันข้ามคือเย็นชาและคาดเดาความรู้สึกได้ยาก <laughs> ไหนลอง หากแต่ไม่ทำท่าเชิดเชยคางท้าทายสะกิดให้แอนนาหมั่นไส้ที่ไม่ยอมตั้งหน้าไม้รับ เธอที่พอจะรู้วิธีการเล่นก็คงไม่ขบริมฝีปากสะกดกลั้น คริสเตียนคงไว้ใจผู้หญิงมาดแมนอยู่มากโข พี่เจมเองก็ยืนยันว่าแคทเธอรีนเป็นนักสืบที่เก่งมาก ได้เลย มาลองกันสักตั้ง ทว่าจังหวะที่ง้างมือแล้วเหวี่ยงออกไปแบบเต็มแรง ลูกที่กว้างก็พุ่งเข้าเป้าแบบไร้น้ำหนัก ชนิดที่อีกฝ่ายใช้อุ้งมือรับอย่างง่ายดายมิหนำซ้ำยังยิ้มเยาะและกลาดหางตามองแบบเย้ยหยัน โอ๊ย หยุดเลยนะ ห้ามขำ <laughs> แทนที่จะฟัง แคทเธอรีนกลับหัวเราะคิกคัก บอกว่าห้ามขำไง คนเพิ่งจะเคยเล่น มันก็ต้องกะน้ำหนักพลาดกันบ้าง <laughs> ค่ะ พี่หมีที่รัก ทำอะไรอยู่คะ หอมหอม หรรษาที่กำลังคิดถึงคำเตือนสะดุ้งเล็กๆและยิ้มหวานนำไปก่อนอ้อมแขนของเด็กช่างอ้อนสวมกอดเธอจากด้านหลังกลิ่นอาหารเช้าที่ว่าหอมยังสู้กลิ่นสบู่จากผิวกายของคุณเมียไม่ได้เลย แกงเขียวหวานกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหมพี่ใส่พริกนิดเดียว เธอบอกแล้วเอี้ยวตัวไปจุ๊บเหม่งเด็กน้อยที่ทำตาโตชะโงกมองสิ่งที่อยู่ในหม้อ ได้นิดนึงค่ะโอ้โห น่ากินจังไปนั่งรอเลยรับรองว่าอร่อย ไม่อ่ะอยากให้กำลังใจ ความคิดดีเข้าท่า ขอใบมะกรูดหน่อยค่ะ หรรษาบอกแล้วพยักพเยิดไปที่โต๊ะอาหารเจ้าของบ้านคนเก่าทิ้งเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เพราะขนย้ายไม่สะดวกซึ่งก็คงคิดราคารวมกับบ้านทั้งหลังที่เป็นไม้และงานตกแต่งบนผนังที่รื้อถอนไม่ได้ อันไหนอะคะ ไม่รู้จักใบมะกรูด รู้ค่ะแค่ไม่มั่นใจอันที่ฉีกฉีกใส่ถ้วยหรือเปล่าคะ <laughs> ค่ะ หรรษาตอบกลัวขำแล้วเหลียวมองเจ้าของร่างบางที่เปลี่ยนสวมเสื้อเชิ้ตขาวเสื้อของเธอที่ตัวใหญ่ชายยาวคลุมสะโพกต้นขาขาวเนียนผุดผ่องยั่วตายั่วใจให้คนยืนมองต้องขบริมฝีปากล่างระงับอาการน่าจับฟัดแล้วเคี้ยวกลืนลงท้องเสียจริงๆอย่ากระนั้นเลยที่อดใจไม่ไหว เมื่อเด็กน้อยส่งถ้วยใบเล็กๆให้หรรษาก็คว้ามับเข้าที่ก้นงอนงามแล้วบีบเบาๆเชิงหยอกส่วนเจ้าตัวที่สะดุ้งโหยงก็ตอบกลับด้วยฝ่ามือนิ่มตบลงบนต้นแขนของเธอให้แสบๆคันๆเล่น โอ๊ยเจ็บค่ะพี่เตือนแล้วนี่ว่าอย่าใส่สั้น เพราะใครล่ะทำให้ขวัญไม่มีเสื้อผ้าใส่ ความหมายชัดเจนในคำเหน็บประชดสองคนสบตากันแล้วหัวเราะขำเป็นอันว่าพาขวัญชนะใสที่ไม่กล้าใส่ชุดนอนซาตินเดินทั่วบ้านหรรษาเองก็เพิ่งจะรู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่าข้าวใหม่ปลามันที่สะกิดให้ขยันเอาใจคุณเมีย ปรารถนาเพียงเธอ พี่เองก็เคยใช้มันเป็นข้ออ้างเพื่อให้ได้เจอนี้ ฮะ พี่แอบชอบนี้ตั้งนานแล้ว เกษราสารภาพท่ามกลางอ้อมแขนที่มีไออุ่นให้พักพิง เธอรักผู้หญิงคนนี้ที่ปกป้องและให้เกียรติ ทั้งที่ลูกค้าเอาแต่ใจในตอนนั้นก็เจตนารุกหนัก จนได้จูบแรกมาครอบครอง ตั้งแต่กายเอารูปช่างสักในดวงใจให้ดู และพี่ได้รู้ว่านี้เป็นเพื่อนกับปกป้อง พี่ก็เลยอยากได้รอยสักฝีมือนี้ ตอนแรกก็เพื่อลบความทรงจำและทำให้กายเห็นว่า เกษราพูดพลางใช้นิ้วลูบแก้มของนิดาเบาๆ พี่ใส่ใจทุกเรื่องที่เขาชอบ และพร้อมจะสนับสนุนให้มุมานะ แต่หลังจากวันที่พี่ได้เจอนี้ พี่ก็ คิดถึงตลอดเวลา โอ้โห ชุ่มชื่นหัวใจดีจัง พี่ก้าวร่ายยาวให้นิดายืนยิ้ม แล้วกอดประคองร่างนิ่มไว้ในอ้อมแขน แปลว่าพี่ก้าวเจตนาใช้ภาษากายผูกมัดหัวใจ เพราะตั้งแต่ที่ได้จูบกับพี่ก้าวเธอก็ตกหลุมรัก หัวปัก หัวปั๊ม กับดักสินะ เจ้าเล่ห์ นิดากระซิบแผ่วแล้วบรรจงหอมแก้มเนียน กลายเป็นมุมเติมเต็มความหวานท่ามกลางบรรยากาศยามสาย เช้าวันหยุดที่มีคนรักแวะมามอบไออุ่นให้ถึงรังนอน ร่างอรชรเบียดชิด จนนิดาต้องนั่งบนโต๊ะไม้ข้างชั้นวางหนังสือ สรุปคืออยากจูบ นิจ๋า พี่คิดถึง <laughs> ใจเย็น นี้ยังไม่ได้อาบน้ำ ดาวน์โหลดผลงาน Girl Love ของชบาไพรในรูปแบบหนังสือเสียงได้แล้ววันนี้ ฟังจบแล้วชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ